สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn นะครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไหล่ของ L1 เรื่องระบบไฟฟ้านะครับ คือระบบไฟฟ้าส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามีการช็อตกันหรือ volume ไม่ทำงานหรือขัดข้องนะครับ ก็ถ้าโชคดีหน่อยก็จะระเบิดเฉพาะฝาไฮดรอลิกนะครับ แต่โชคร้ายหน่อยก็ระเบิดเสื้อกลางท้ายด้วยนะครับ พอดีลูกค้าได้ส่งตัวอย่างมานะครับ ทางร้านเราก็จัดหาอะไหล่ให้นะครับ โดยการที่ว่าส่งตัวอย่างให้เรียบร้อย แล้วลูกค้าเอาตัวอย่างมาให้ดู เราก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ซึ่งอะไหล่จะเป็นของถอดเก่าญี่ปุ่นกับเก่าบ้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะครับ ร้านผมจำหน่ายทั้งรถขายเต็มคันครึ่งคันค่อนคัน ทั้งเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราและเรื่องอะไหล่ถอดนะครับ นี่ครับมีเยอะนะครับ นี่ครับจึงมีเยอะนะครับ แต่เคสนี้ก็จะเป็นเรื่องเสื้อกลางท้ายของระบบไฟฟ้า ถ้าเสียเสียประมาณนี้เสียตังค์หลายตังค์แน่นอนครับ แต่ลูกค้าอันนี้เรามีการลดราคาพิเศษนะครับ นี่ครับลดราคาพิเศษก็เลยตกลงกับลูกค้าได้นะครับ ก็ติดต่อกับผมเบอร์โทรศัพท์ 0999277348 ID Line @jrr2015 นะครับ อะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716เส้นทางการติดต่อของผมอีกหนึ่งวิธีก็คือ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ รถฟอร์ดก็มีนะครับ